ณโอกาสนี้ อาตมาภาพจะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในภัทเทกรัตติคาถา ว่าด้วยเรื่องความตาย เพื่อเป็นการประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ในส่วนทักษิณานุปทานซึ่งทางคณะเจ้าภาพได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้ เนื่องในพิธีสวดพระอภิธรรมศพของผู้วายชนณวัดไร่เกาะต้นสำโรงแห่งนี้ ตามเวลาอันสมควร ท่านเจ้าภาพ ท่านแขกผู้มีเกียรติผู้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลของผู้วายชนใน ค่ำคืนนี้ วันนี้เป็นวาระสุดท้ายที่ทางคณะเจ้าภาพ ได้กระทำบำเพ็ญบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ผู้ตายหรือผู้วายชนซึ่งนอนสงบแน่นิ่งอยู่ต่อหน้าพวกเรานี้ พร้อมกันนั้นยังมีญาติพี่น้องที่มาร่วมงาน บำเพ็ญกุศลของผู้วายชน เพื่อที่จะทำบุญอุทิศให้แก่ผู้วายชน และก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เกียรติแก่ทางคณะเจ้าภาพ วันนี้ทางคณะเจ้าภาพได้สูญเสียบุคคล ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของครอบครัวคือคุณแม่ ได้จากลูกจากหลานไป จากไปชนิดที่ว่าไม่มีวันกลับ วันก่อนๆคุณแม่ไปเที่ยวจากต่างจังหวัด คุณแม่เดินทางไปต่างจังหวัดยังมีโอกาสได้เห็นหน้าคุณแม่อีก คุณแม่เข้าโรงพยาบาลคุณแม่ป่วย ยังมีโอกาสได้เห็นหน้าคุณแม่ ถ้าคุณแม่หาย แต่วันนี้สุดท้ายจริงๆวาระสุดท้ายจริงๆท่านเจ้าภาพ ก็จะเห็นในสภาพที่คุณแม่พูดไม่ได้ เมื่อก่อนคุณแม่เคยพูดได้เคยยิ้มกับลูก เคยยิ้มกับหลาน เคยแสดงออกบ่งบอกสั่งสอนลูกว่าลูกเอ๋ย ให้รักกันนะ ลูกเอ๋ยให้สามัคคีกันนะ แต่วันนี้คุณแม่พูดไม่ได้ ชีวิตคนเรามันไม่ต่างอะไรกันเลยญาติโยมทั้งหลาย วันนี้พวกเราจงทำกาย ทำวาจา ทำจิตใจให้สงบเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้วายชน ซึ่งเมื่อก่อนผู้วายชนคนนี้ เคยคุ้นเคยเคยสนิทสนมกับเรา เคยพูดจาโอภาปาศัยกับเรา เคยยิ้มกับเรา เคยหัวเราะกับเรา เคยแสดงออกบ่งบอกว่าบุคคลผู้นี้เป็นผู้มีน้ำใจแก่เราทุกคนที่นั่งอยู่ณสถานที่ตรงนี้ โดยเฉพาะลูกลูกหลานหลาน สิ่งที่แม่บอก สิ่งที่แม่สอน มันเป็นคุณค่า มันเป็นคำสั่งสอนที่มีคุณค่า ประดับไว้ในหัวจิตหัวใจลูก วันนี้ถ้าแม่พูดได้ แม่จะพูดคำแรกเลยว่า ร่างกายนี้ที่แท้ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวได้พำนักพักอาศัย สามหมื่นวันพลันต้องยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครมิอาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่งเวลาถึงจำต้องพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายเอาไว้ในโลกา สิ่งนำพาติดตัว ชั่วและดี คุณแม่จะพูดอย่างนี้ แม่เจ็บแม่โบกมืออำลาดวงอาทิตย์ ญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวร แม่มาคนเดียว แม่ก็ไปคนเดียว แม่มาอยู่บนเมืองมนุษย์นี้เพียงชั่วครู่ชั่วคราวชั่วขณะชั่วเวลาหนึ่ง เมื่อถึงเวลา ก็ต้องโบกมืออำลาดวงอาทิตย์ญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวร ทรัพย์สมบัติแม่ไม่ได้เอามาสักกระบาทหนึ่ง แม่มาคนเดียว แม่มามือเปล่า สุดท้ายแม่ก็ไปมือเปล่า เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเจ้าเกิดมามือเปล่า เจ้าจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่า เหมือนเจ้ามา นี่แหละญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยเฉพาะทางคณะเจ้าภาพ วันนี้เราได้แสดงออกบ่งบอกว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ กตัญญูแปลว่ารู้คุณ กตเวทีแปลว่าตอบคุณ รู้เฉยๆไม่ใช่ ต้องตอบบุญแทนคุณของคุณแม่ โดยการทำบุญอุทิศไปให้แก่คุณแม่ ซึ่งได้นอนอยู่ต่อหน้าพวกเรานี้ นี่แหละเป็นการแสดงออกบ่งบอกว่าลูกผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความตายนั้น เห็นความสำคัญของผู้ตาย ถ้าคุณแม่เห็นด้วยจิตด้วยวิญญาณหรือญาณวิถีใดๆก็แล้วแต่ท่านคงจะปลาบปลื้มยินดี ท่านคงจะอนุโมทนาพลอยยินดีกับลูกกับหลาน พลอยยินดีกับญาติสนิทมิตรสหายที่มา ดูท่านอยู่ในขณะนี้ที่มาส่งดวงจิตดวงวิญญาณของท่านอยู่ในขณะนี้ นี้แหละญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายชีวิตนี้ มาบนเมืองมนุษย์นี้มาสั่งสมบุญญากตาธิการ พวกเรามาสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีเท่านั้น เมื่อจากไปสิ่งที่เป็นเพื่อนเราก็คือบุญกับกุศล นอกนั้นทรัพย์สมบัติมันเป็นเพียงสมบัติภายนอกแต่สิ่งที่อยู่ภายในหัวจิตหัวใจของพวกเราคือบุญและกุศล ดังนั้นแล้ว ใครก็แล้วแต่ที่ทำบุญไว้แล้วเวลาตายไม่ต้องห่วงชีวิตนี้ว่าตายแล้วจะไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่ถ้าใครก็แล้วแต่ยังทำบุญน้อยๆเวลาตายมันน่ากลัวกลัวอะไรญาติโยมกลัวว่าบุญนั้นจะไปส่งเราไม่ถึงสวรรค์ กลัวว่าบุญนั้นจะไปส่งเราไม่ถึงมนุษย์ กลัวว่าบุญเรามันน้อยหน่อยนิดเดียวเพราะฉะนั้นเรามางานศพเราจึงเห็นคนตายเป็นครูใหญ่นอนอยู่ต่อหน้าเรานี้ ว่าครูใหญ่คนนี้เมื่อก่อนที่ท่านพูดได้ท่านทำบุญสุนทรทาน ท่านมีจิตเมตตาปราณีส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนาเรื่อยมา จนวาระสุดท้ายท่านจากไปท่านก็เอาบุญเอากุศลไปด้วย ดังนั้นแล้วลูกหลานทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีกตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนยึดมั่นกตัญญูบ้านเคยอยู่อู่เคยนอนหมอนเคยหนุนบุญคุณที่เคยพึ่ง โบราณบอกห้ามลืมวันนี้ทางคณะเจ้าภาพก็ไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ที่เคยเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กบัดนี้เวลานี้พ่อแม่จากไปท่านไม่เอาอะไรไปเลยสิ่งที่ท่านห่วงสิ่งที่ท่านหวงที่สุดที่สุดคือ ให้ลูกรักกัน ให้ลูกสมัครสมานสามัคคีกัน ดังนั้นแล้วเมื่อ ญาติโยมซึ่งเป็นลูกหลานได้มากระทำซึ่งคุณงามความดีโดยการมาบำเพ็ญกุศลตั้งแต่วันแรกเรื่อยมาจนถึงบัดนี้เวลานี้ไม่ว่าจะเป็นการสวดพระอภิธรรมไม่ว่าจะเป็นการนิมนต์พระคุณเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลานได้กระทำหมดแล้ว ท่านทั้งหลาย มองไปที่หีบศพเราจะเห็น อาหารหวานคาวต่างๆที่วางอยู่ต่อหน้าหีบศพนั้นคือ ข้าวให้คนตายกิน มีน้ำบ้างมีผลไม้บ้าง มีแกงบ้างมีสารพัดอย่างที่ลูกหลานเอาให้คุณแม่กินใช่ไหม คุณแม่กินได้ไหม คุณแม่กินไม่ได้ ถ้าให้อาตมากินอาตมาก็ไม่กินเพราะเพราะว่ามีอะไรมันมีธูปอยู่ที่ธูปมันหล่นไปไปนี่แต่เขาให้ทำไมญาติโยม เขาให้เพื่อความกตัญญูหนึ่งสองแสดงออกว่าบูชาคุณงามความดีของผู้ตายสามเป็นการกตัญญูกตเวทีสี่เป็นการทำบุญอุทิศนั่นแหละคือหาข้าวให้คนตายจริงกิน แม่พระมาแล้วนะ มาฟังเทศน์กับลูกนะไปเคาะหีบศพแม่ แม่ได้ยินไหม ไม่ได้ยิน เออแต่เคาะทำไมโบราณเขาบอกว่าให้เคาะหีบศพ แล้วก็หาข้าวให้แม่กินหาข้าวให้พ่อกิน พ่อตายแล้วจะไม่ได้เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานเป็นห่วงทรัพย์สินสลิงคารแม่จะไปสบาย พ่อจะไปสบายเคาะหีบศพนั่น โบราณเขาสอนอย่างนี้เป็นปริศนาธรรมว่า ตอนมีชีวิตอยู่ ถ้า พระมาให้รู้จักฟังเทศน์ฟังธรรม พระมาให้ศีลสมาทานศีลห้าให้รู้จักตั้งใจฟังเอาคิดเอาว่าศีลห้ามันมีอะไร พระมาเทศน์ท่านเทศน์พระเทศน์ว่าอย่างไร อันนี้ให้ฟังเอาและก็ตอนหาข้าวให้คนตายกินนั้นเตือนคนเป็นว่า ตอนที่แม่คุณตอนที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นั้น เวลามีเงินมีทอง มีทรัพย์สินก็ชักชวนแม่ไปกินข้าว อาหารอะไรที่มันอร่อยที่แม่ชอบหามาให้แม่กินตอนแม่มีชีวิตอยู่ บัดนี้เวลานี้แม่ตาย แม่ไม่มีโอกาสได้กินข้าว ดังนั้นแล้วเราในฐานะที่คน มีชีวิตอยู่ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความตาย จึงสำนึกได้ว่าการเคาะหีบศพนั้นเป็นการเตือนสติพวกเราเอง ไม่ได้บอกคนตายมารับศีลเลย เพราะคนตายไม่มีโอกาสตื่นขึ้นมารับรู้สภาพแห่งความเป็นจริงได้ เหลือแต่พวกเรา จึงสอนพวกเราเอง เพราะฉะนั้นการหาข้าวให้แม่กิน การหาข้าวให้พ่อกินนั้น ก็เป็นการบ่งบอกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ หาข้าวให้แม่ตอนที่แม่มีชีวิตอยู่ แม่จากไป พ่อจากไป ไม่มีโอกาสชักชวนท่านกินข้าวร่วมกันอีก ไม่มีโอกาสที่ได้ที่จะได้พูดคุยกับคุณพ่อ ไม่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคุณแม่อีก นั่นแหละคือความตาย ชีวิตนี้สุดท้ายคือระฆังครั้งที่สี่ดังขึ้น เหมือนกับผู้ตายนี้นอนอยู่ต่อหน้าเรา ระฆังครั้งที่หนึ่งคือความเกิด เห็นไหม ระฆังครั้งที่สองคือความแก่ ระฆังครั้งที่สามคือความเจ็บไข้ไปสู่โรงพยาบาล และระฆังชีวิตครั้งสุดท้ายจริงๆ คือระฆังแห่งความตาย หมดแล้วนะ หมดเสียงระฆังแล้วนะ ตอนนี้พวกเราระฆังครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ครั้งที่หนึ่งผ่านไปเกิดแล้วนะ ครั้งที่สองแก่แล้วนะ ครั้งที่สามเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ เหลือครั้งเดียว ชีวิตนี้ เหลือครั้งเดียวคือระฆังแห่งความตาย ก่อนที่ชีวิตนี้จะอัสดง ญาติโยมทั้งหลาย จงตั้งใจตั้งสติให้มีสติให้มั่นคงว่า ชีวิตนี้เราไม่ได้เกิดมาเพื่อสร้างกรรมอย่างเดียว เราไม่ได้เกิดมาเพื่อรับใช้กรรมอย่างเดียว เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญญาบารมี ประดับไว้กับหัวจิตหัวใจของตนเอง ปัญญาบารมีคืออะไร คือการให้ทาน คือการรักษาศีล คือการเจริญเมตตาภาวนา คือการเมตตารักกัน ผัวรักเมีย เมียรักผัว พ่อรักลูก ลูกรักพ่อ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ล้วนแต่เป็นการสร้างบุญญาบารมีทั้งสิ้น สมดังพระบาลีที่อาตมภาพได้อัญเชิญมา ยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่าอัจเจวกิจจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเวเป็นอาทิแปลความว่า ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ เพราะมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา ความจริงมัจจุราชมีหมู่มากมีเสนามากก็เป็นเพียงการอุปมาอุปไมยเท่านั้น มัจจุราชคือสิ่งที่มองไม่เห็น มัจจุราชก็คือความตายนั่นแหละญาติโยม มัจจุราชที่มองไม่เห็นตัว มันจะมาเยือนเราเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นดังนั้นแล้ววันนี้พอจะสรุปความลงไปว่าเรามางานศพพบสิ่งให้ยิ่งคิด ทุกชีวิตย่อมเป็นเช่นนี้หนอ ประชาสัตว์ต้องพลัดพรากจากเหล่ากอทั้งพ่อแม่เมียผัวทุกตัวตน อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ ตายเป็นผีต้องลงโลงอย่าสงสัย ถึงจะใหญ่คับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลง